เรามาดูความแตกต่างของซีรีส์ Smart Home และซีรีส์สบายคูลกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ซีรีส์ Smart Home ครับ พัดลมสามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับ พร้อมโหมดเทอร์โบ ประหยัดไฟเบอร์ 5 สูงสุด 1 ดาว ในรุ่น 12,000 และ 15,000 BTU ครับ Self Cleaning ระบบล้างทำความสะอาดอัตโนมัติสำหรับแผงคอยล์เย็น ในส่วนของซีรีส์สบายคูลครับ พัดลมสามารถปรับระดับได้ถึง 8 ระดับด้วยกัน พร้อมโหมดเทอร์โบ มีขนาดตัวเครื่องที่เล็กกระทัดรัดและทันสมัย เหมาะกับการใช้งานในห้องที่มีพื้นที่จำกัด เช่นคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ ในส่วนของการรับประกันทั้งซีรีส์ Smart Home และซีรีส์สบายคูลจะมีการรับประกันเปลี่ยนเครื่องใหม่ภายใน 1 ปี ในกรณีที่แผงคอยล์เย็นและแผงคอยล์ร้อนรั่ว หรือคอมเพรสเซอร์เสียเท่านั้น รับประกันอุปกรณ์ทั่วไปทุกชิ้นส่วน 3 ปี รับประกันอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นส่วน 5 ปี รับประกันคอมเพรสเซอร์นานสูงสุด 12 ปี ฟรีทุกค่าใช้จ่ายครับ